โชว์ความสวยของพุงหน่อยนะคะ
อีกแล้วคุณพี่
อยากให้คุณพี่กินมากเลยค่ะ
<laughs> มุกนี้ไม่หาแล้ว
เอาอีกลูกนึงลูก
<laughs> มุกนี้ไม่หา <laughs> มุกนี้ไม่หาแล้ว มา
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งด้วยความรัก
เออ ทำไมบอกว่ารักก็ไม่กินนะเนี่ย ยอมกินเพราะรักนะเนี่ย หน่วยละหน่วย
พี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้องนี่ดูนะ ชิมกันเลยค่ะต้นต้นละหน่วยละหน่วย
ชิมทุกต้น
เจชิมทุกต้นชิมชิมชิมต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ชิมหรือยังนี่
ยังตัวนี้
นี่ลูกดำชิมชิมชิม
ชิมทุกต้นค่ะต้นละหน่วยละหน่วย
เอาชิมชิมจ้ะชิมชิมต้นละหน่วยค่ะ
อือหือ อือหือ
ไหนไหนแซ่บไหม
อือ
แซ่บทุกต้นเลยมันเต็มไปหมดเลยทุกคนขา
อือ
เราไปไปเราเดินไปนี่มันมีต้นนี้ด้วยเห็นไหมห้อยองตองเอ็งแตงเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่จ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคนพี่น้องจ้าเก็บบักเชอรี่เด้อ พี่น้องโอ้ย ว้าว มันต้นห่างๆนี่ลูกลูกใหญ่เยอะดี
ดูต้นห่างๆอย่างนี้มันหวานนะเบิร์ต
หวานฉ่ำหวานเฉาะเจ๊เอา
หวานชั่ว
เจ๊เอาหนูหนูจุบป้อนหนูอุตส่าห์หนูรักมากเลยนะคะหนูอยากให้คุณไปกินมากเลยค่ะ
<laughs> มุกนี้ไม่หาแล้ว
เอาอีกลูกนึงลูก
<laughs> มุกนี้ไม่หา <laughs> มุกนี้ไม่หาแล้ว
ยัดไม่เข้าแล้วค่ะยัดไม่เข้าแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยจะกินให้ดูคุณพี่ถือกล้องให้หนูหน่อยคุณพี่มาถือกล้องให้หนูหน่อยมีมือไหมมีมือไหม
มือมีแต่ไม่ว่าง
เอาเอาเอามือเอาถือให้หน่อยเอาถือกล้องให้หน่อย ถือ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  ถือนะคะ ทุกคนดูนะจ๊ะนี่จ้ะ มันมีแต่ลูกแบบอองตองเองแตงสวยงามมากเลยเนาะคุณพี่เนาะ
เนาะแล้วโอ้โหหวานโชะเลยต้น
หวานโชะหวานโชะทุกคน
ตรงนี้มันบางแล้วไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้นนี้มันมันเกิดห่างมันก็เลยลูกดำพี่น้องมันดูจ้ะ
มันห่าง แล้วมันได้แดดได้แสงดี อื
อืม
ม อืมสุดยอดหนูจะหนีไปไหน <laughs> หนูจะหนี
ฉันจะเอาให้หมดเนาะ
จะหนีคุณพี่ไปไหน อืม
เดี๋ยวเราดูคลิปเต็มเนาะ
เนาะสุดยอดเลยออกเย็นนี้นะออกคืนนี้นะ โอ้ย
ไม่ทันแล้วค่ะพรุ่งนี้ คืนนี้ต้องนอนในห้องน้ำ
เพราะ
หมดไปหลายโลแล้ว
<laughs> ของพี่แปดโลคุณน้องค่ะ <laughs> ของคุณพี่ซัดไปแปดกิโลเผลอเก้ากิโลเพราะว่ามันล้นกล่องด้วย เดี๋ยวต้องเอากล่องเพิ่ม โอ้ยสุดยอด ไม่มีอะไรจะบรรยาย มันบอกได้คำเดียวมันสุดยอด ดูดิดูดิแต่ละต้นแต่ละ
อืม อืม
นี่ละหน่วย
เนี่ยเห็นไหม
อืมอืม อืม
อือ
อืม
เจ๊ ใส่เสื้อเลยยกเสื้อขึ้นมา
มันให้พี่เอาปากถูแล้ว
อุ้ย เอา นี่ทุกคนนี่ลูกใหญ่มากทุกคนสวัสดีจ้ะสวัสดีแล้วก็ทักทายนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าลูกมันใหญ่มาก
ลูกนี้ไม่หาแล้วอุ้ยร่วงเก็บให้หน่อย
อันนี้ อันนี้อันนี้พอเซิร์ฟๆกันนะคะ
ลูกนั้นมันฉ่ำมาก ไปลูกต้นละลูกสองลูกพอ
อันนี้ นี่ คุณพี่
หาคุณน้องมานะ
หนูไปไม่ได้แล้ว หนูไปไม่ได้แล้วมัน มันสวยมากเลยคุณพี่มันห้อยองตองคุณพี่จ๋าดูสิมันสวยจนมันแตกเลยนะคุณพี่ดูดิ
มันงามมันโดนฝน
มันงามจัดเลยอ่ะ
พอมันโดนฝนปุ๊บมันจะแตก
มันจะแตกมันเป็นองปองเองแปงเนี่ยดูสิทุกคน ปาดนี่ลูกใหญ่ๆเลยนะ โชว์ความสวยของพุงหน่อยนะคะ
อีกแล้วคุณพี่พอแล้วบอสพี่ เหนื่อยห้อง
อืม นี่ดูสิผ่านไปได้ยังไงเนี่ย คนจ๋า
ต้องยอมผ่าน เพราะว่า เพราะแว่
เนี่ยพี่น้อง
เพราะว่าเพราะแว่มันอิ่ม
ไปมันลูกใหญ่มันเสียดายเจ๊ฉันปล่อยไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ดูสิ คุณผู้ชมดูสิลูกมันลูกมันใสมันสดมัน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 ยังไงมันบอกไม่ถูกเนาะ
สวยมาก
เจ๊ลูกมันสวยมากลูกมันบริสุทธิ์มันผุดผ่องมัน virgin มากเลยโอ้ยเกี่ยวกันหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
อุ้ยฉันทำร่วง
รู้แต่ว่ามันแซ่บ
ฉันทำร่วงร่วงก็ต้องเก็บนะครับท่านผู้ชม
ร่วงเก็บเหอะเสียดายไม่อะไร
เสียดายมากนี่ดูดิ
ถ้ามันไม่ไม่น่ากินก็ไม่เก็บหรอกแต่นี่มัน
เนี่ย เนี่ยใช่ไหมมันน่ากินมาก
มันสุดยอดมากเลย
เนี่ย เนี่ยทุกคน เนี่ยโอ้ยคุณพี่ ตายแล้
เนี่ยเราจะถึงคาซ่ากันไหมเนี่ย
ว แล้วแต่เราจะเราจะไปถึงมันไหมเนี่ย เนี่ยคุณพี่ นี่จ่าเต็มไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยอีกอีกคำหนึ่งอีก
มา
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งด้วยความรัก
ทำไมบอกว่ารักก็ไม่กินนะเนี่ย ยอมกินเพราะรักนะ
นี่นี่นี่ลูกนี้น่ะ
ไม่ไหนแล้ว
ไม่หนักไม่หนักแล้วใช่ไหมไม่หนักด้วยแล้วใช่ไหมคะ
เออไม่
ไม่เอาว้ายคุณพี่ดูสิ พี่ คุณพี่เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ไม่
นี่ข้างล่างนี่
เห็นอยู่
เอาไหมเนี่ยยกขึ้นมาให้เนี่ย
เอาดวกเดียว
นี่เห็นไหม
เอาเอาไปชิมอันเดียว
นี่ ทำเป็นทำเป็นสวยเลือกได้นี่ให้ลูกปงๆนี่
สวยเลือกได้สิมันอิ่มุ
นี่ค ณพี่นี่ปงๆนี่เห็นไหม
มันก็รู้ทำไงมันอิ่ม
นี่อีกลูกหนึ่งปงๆเลยเนี่ยโอ้ย
มันก็ป่งทุกลูกอ่ะ
ใส่เสื้อเลยใส่เสื้อเลย
มันก็ป่งทุกลูกอ่ะ
ปงๆไปเลย นี่
ไป ไปขออย่างพอใจยังคุณน้อง
พอใจหรือยังคะ โอ้ยนี่ไงอีกลูกหนึ่งปงๆเนี่ยอืม
อืม
เอาเอาใส่ปากอีกแล้วใส่ปากอีกแล้ว ใส่ปากอีกแล้วใส่ปากอีกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
อืมเลือก
บอกว่าไม่กินแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าทุกคนไปดีกว่าไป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 